แต่ผมเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างที่นอกเหนือจากการทำมาหากินน่ะ อยากให้คุณผู้ชมลองแบ่งปันเรื่องราวสุขภาพดีๆวิธีการดูแลสุขภาพการรักษาโรค หรือที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศอ่ะคุณผู้ชมก็ ไปบอกต่อและลงมือทำ บางคนบอกว่า ไปซื้อเงิน ผมสอนวิธีการทำกำไร30สตางค์ บางคนบอกว่าซื้อมันต้องแพงกว่าขาย มันเป็นธรรมชาติไม่มีที่ไหนซื้อและขายโดยขายจะได้ราคาดีกว่าซื้อมันไม่มี แต่เราต้องจำไว้ก่อนว่าเราซื้อเท่าไหร่ เราแค่ขอทำกำไรตอนขาย เมื่อขายต้องกำไร30สตางค์ แล้วถ้ายังขายไม่ได้ เราก็เก็บไว้ก่อน อย่างน้อยปีหนึ่งเราขาย10ครั้ง30สตางค์เท่ากับ3บาท เราทำกำไร3บาทยังมากกว่าดอกเบี้ยในธนาคาร หรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะเรียนรู้วิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศแบบขั้นสูงแบบความลับที่ผมทำมันก็ต้องมีค่าครู เรียนได้ แต่คนนั้นต้องพร้อมแต่ถ้าไม่พร้อมผมก็ไม่สอนไม่ใช่ผมยิง ไม่ใช่ผมแบบบางคนบอกโอ้ยดูดวงหรือว่าสอนสมาธิโพเพทัส 2021 2023 ผมมีสอนฟรีทุกอย่างที่ผมพูด สมาธิผมมีสอน5นาทีแบบลืมตา66รอบฟรี ผมสอนการทำ fasting สอนการนอน 9-12 ชั่วโมงสอนวิธีการทานอาหารมื้อเดียว สอนลมหายใจโพเพทัสไปแล้ว ยกเว้นคนอยากจะต่อยอด ฉะนั้นไม่ใช่แบบมาปุ๊บ ผมมาบอกว่ามันดี มันเจ๋ง มาเรียนกับผมมาเสียเงินอย่างเดียวไม่ใช่ แล้วผมไม่เคยรับเงินใครทุกคน ผมกล้าบอกได้เลยว่า ลูกๆพ่อแกหรือคนที่ผมรู้จัก 90% ผมให้ฟรี เฉพาะคนที่มีกำลังมีแรงศรัทธา แล้วเขาพร้อมที่จะ เสียค่าครู เพื่อการต่อยอด คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูง แต่ผมผ่านมา25ปี ย่าง25ปีผมสอนฟรี ผมให้เงินฟรี ผมสอนฟรีทุกอย่าง ผมให้แม้กระทั่งเวลาจุติเกิด ชื่อ มนุษย์ต่างดาวชื่อจักรวาล เวลาจุติเกิดเลขท้ายมือถือ ผมให้ฟรีอย่างเยอะมากแต่ การให้ฟรี คุณค่ามันน้อย เพราะว่าผมเห็นมาเยอะแล้ว ที่สำคัญที่สุดนะคนบางคนมีเงินดูดวง ผมก็ไม่ได้ดูให้ทุกคน เพราะว่า ใจเขาไม่มาเขาอยากแค่ลองเขาไม่เชื่อเขาไม่ศรัทธา สมองใจคลื่นพลังงานในสมองเขาไม่เปิดผมก็ไม่อยากจะเอาเงินเขา ไม่ได้ผมปฏิเสธเพราะ ว่าเขาเป็นคนมีเงินแล้วจะให้ผมได้แต่ผมปฏิเสธเพราะว่าใจเขาไม่พร้อมบุญไม่สัมพันธ์แล้วผมไม่อยากให้เขาเนี่ยเสียเงิน สิ้นเปลือง ผมเคยพูดกับทุกคนอ่ะแม้กระทั่งลูกอาทิตยาแล้วกันเอาแบบล่าสุดเลยดีกว่า ลูกอาทิตยาอยากได้เวลาจุติเกิด เชื่อไหมถ้าเป็นคนอื่นก็เอาสิไม่ใช่ปัญหา ผมบอกลูกพร้อมไหม ไม่ลำบากนะครับ อ่ะพูดวันที่หนึ่ง พูดอีกเจออีกผมก็บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยคุยกัน นี่คือผม ผมต้องการให้คนที่อยาก ได้สิ่งที่ผมให้ แล้วเขาศรัทธา ผมไม่ได้เป็นนักขายนี่ ใครทำใครอยากได้ก็ขายขายขาย ไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดนะ ผมไม่ได้หมายถึงผมรวยแล้วจะมาทำแบบนี้ไม่ใช่ ถึงผมจะมีหรือไม่มีการที่ผมสอนสมาธิ หรือสอนให้คนสุขภาพดีแล้วหายป่วย หรือสอนวิชาชีพบางวิชาชีพเช่นการเป็นหมอดู ผมไม่ได้จุดเริ่มต้นมาจากการขอเงินหรือได้เงินนะ แต่ผมอยากให้คนที่ศรัทธาหรือคนที่เป็นลูกพ่อแกน มีอาชีพ มีความวิเศษแบบผม คือการดูดวงเนาะ ฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอาชีพหนึ่งที่ผมมอบให้ ผมไม่ได้เงินนะ ยกเว้นคนบางคน ผมรับเงินเพราะเขาพร้อม แต่คนที่พร้อมอย่างที่ผมบอก ผมผ่านการสอนมาเยอะ บอกให้เลยผมเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้นะ ผมระลึกอยู่เสมอว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีชื่อเสียงเสื่อมชื่อเสียง มีรักเสื่อมรัก รักผมรักพ่อแกน พ่อแกนให้ทุกอย่างรัก ไม่มีทางหรอกครับ ถ้ารักแล้วไม่ฝึกฝน เสื่อม ความศรัทธานี้เสื่อมแน่นอน แค่บอกคุณผู้ชมว่าผมระลึกตัวเองอยู่เสมอว่าถ้าเป็นผู้ให้ ผมไม่เคยคิดจะได้อะไรจากตรงนั้น ให้แล้วให้เลย แล้วไม่อยากให้ใครลำบากด้วย ลูกๆทุกคนจะรู้อยู่แล้วล่ะ ขับรถไปส่งเอาเงินให้ เลี้ยงข้าวลูกๆนี่คือสิ่งที่ผมทำถ้าใครได้สัมผัสตัวผมจะรู้ว่าผมทำสิ่งนั้น พอคนมาเปิดช่วงนี้ยังไม่ทันนั่นนะมีคนไปตัดต่อช่วงนี้บอกว่าเอาแล้วมันขี้คุยอีกแล้วมันอวดอีกแล้วอวดรวย <laughs> ยังไม่ได้อวดรวยผมหมายถึงว่า จุดเริ่มต้นในการทำอะไรให้ใครอ่ะ ผมมีจุดเริ่มต้นคือการให้ ด้วยความรักความเมตตา ฉะนั้นผมระลึกอยู่เสมอว่า ใครที่บอกว่ารัก คนที่รักและศรัทธาและเป็นลูกพ่อแกนมีแค่100,000 คนในประเทศไทย ฉะนั้นผมระลึกอยู่เสมอว่ามีแค่คน100,000 คน แต่ผมต้องการทำสิ่งดีงามนี้ให้กับคนทั้งโลก คน100,000 คนในประเทศไทยคือคนที่เดินตามผมแล้วประสบความสำเร็จและเป็นทุกย่างก้าวเดียวกับผม แค่นั้น ง่ายๆอย่างเวลา คนเดินข้างถนนเนี้ย ไม่ได้รู้จักผมออกจากเซเว่นอะวันนี้ผมก็มาพูดจริงๆผมไม่ได้คิดอยู่นะมันก็อยู่ใน อะง่ายๆขับรถออกจากเซเว่นไปซักผ้ามา บางคนบอกอ้าวที่บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าใช่ครับ ที่บ้านไม่มีเครื่องซักผ้าไปซักแบบหยอดเหรียญ <laughs> พูดเล่นแต่ซักผ้าจริงที่ข้างนอก โดยเหตุบางเรื่องเนาะ อ่ะ ขับรถมาเห็นคนถือกระเป๋าเป้ เดินตัวมอมแมมเขาไม่ได้มาขอเงินจากเราเลยไม่มีเลย แต่ผมขับรถตามเข้าไปซ้ายขวา ถึงวงเวียนนะหอนาฬิกาผมจอดรถปุ๊บผมวิ่งเข้าไปหาเขา แล้วผมก็เอาเงินให้เขา แล้วเขาบอกเออครับ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าครับอะไรเงี้ย บอกไม่ใช่ครับพอดีผม ให้เงินเพื่อเอาไว้กินข้าวนะครับ ผมไม่บอกใครก็ไม่มีใครรู้ คนข้างกายที่รู้ก็คือภรรยาผม แต่ผมไม่ได้ไปบอกเมียผมว่าผมจะทำอะไร บางเรื่องหลายเรื่องเมียผมยังไม่รู้เรื่องเลย ผมขับรถปั๊บปั๊บปั๊บ วิ่งเอาเงินไปให้เขา เงินของเราจะมีค่า ถ้าคนคนนั้นเขาขาดแคลน แต่ถ้าเขาสร้างหนี้สินแล้วเขาไปหยิบยืมไปขอยืมขอยืมชีวิตเขาจะยืมเงินคนแล้วก็เป็น งูกินหางไม่มีวันจบสิ้นแต่เงินเราให้คนที่เขาด้อยกว่าเราทั้งรูปลักษณ์ ทั้ง สติปัญญาทุกอย่าง บางคนเนี่ยสติปัญญาไม่ร้อยแต่ทำไมผมให้เงินเขาหรือผมซื้อของให้เขา อย่าลืมนะว่าไม่มีใครให้ของใครกินแบบฟรีๆนะ แต่ถ้าเราให้เงินเขาแล้วเขาเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเป็นอาหาร บางคนบอกไปช่วยทำไมคนเมาคนอะไรคนที่ผมช่วยไม่ได้เมานะ เขาเป็นคนข้างถนน ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าไม่ได้มาเล่าเรื่องก็ไม่มีใครรู้หรอก แต่ผมอ่ะไม่ได้ทำครั้งแรกในชีวิต ผมทำมานับครั้งไม่ถ้วนทั้งชีวิต อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า อย่ารอว่าตัวเองต้องพร้อม อย่ารอว่าตัวเองต้องมีเงิน อย่ารอว่าตัวเองต้องสำเร็จ เราช่วยได้ทุกรูปแบบ ให้คำพูดดีๆ ให้คำพูดดีๆ ให้ คำบอกเล่าดีๆ หรือว่า ให้กำลังใจ มันไม่จำเป็นต้องแลกเป็นเงินเสมอไปนะ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมแล้วกันเนาะ บอกอะไรอย่างเนาะ คนเนี่ย ถ้าฝึกจิต ฝึกสมาธิ ผมเป็นคนฝึกสมาธิผมรู้ตัว ผมฝึกตั้งแต่3 ขวบ ปีนี้อายุ55คนที่ฝึกสมาธิต้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ผมเชื่อ แล้วต้องเป็นคนที่จิตใจเบิกบาน ไม่แข็งกระด้าง ไม่แข็งกร้าว ไม่หยาบคาย อย่าประเมินเลยบอกว่าคนพูดตรงไปตรงมาหยาบคายคือคนที่ฝึกจิต ไม่ได้ฝึกหรอกครับ คนที่ฝึกจิตต้องเป็นคนที่มีความเมตตาสูง เมตตาสูงมากๆ เหมือนอย่างครูบาอาจารย์ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระนะครับ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่สั่งสอนชาวบ้านเงี้ย ถ้าเขาเป็นคนที่มีความเมตตา เราจะรู้สึกเลยว่าเขาเป็นคนที่เมตตาสูง เช่นเดียวอย่างที่ผมพูด คุณลียิงบอกว่า คุณหมอแกนเป็นคนดี พูดดี ทำดี จิตใจดี ขอแสดงความเคารพนับถือนะคะ ขอบคุณครับ ขอให้คุณหมอมีความสุขมากค่ะ ขอบคุณครับ เช่นกันครับ อยากจะบอกว่า ถ้าเราฝึกสมาธิ อะไรก็ได้ โดยเฉพาะคนที่ฝึกโพเพทัส เพราะว่าผมสอนสมาธิโพเพทัส อยากจะบอกว่า ผมต้องทำให้เห็น คนเรามีธาตุแท้ของตัวเอง ถ้าธาตุแท้ของเราเป็นธาตุทอง ที่แข็งแกร่ง มีความอ่อนโยนสุภาพ แล้วก็พูดจาอ่อนโยนสุภาพนะ กิริยามารยาทสุภาพ มันคือคนที่ ได้ขัดเกลา จิตวิญญาณ แต่ถ้าคนพูดหยาบคาย พูดใช้คำ ที่เสียดสี มันไม่ได้ฝึกหรอกครับ เราต้องถามใจเรา เราอยากให้คนพูดดีกับเราไหม เราก็ต้องพูดดี แค่นี้พอ ไม่ต้องคิดอะไรมาก